ตื่นเช้ามาเจอหน้ากัน ทักทายไหว้กันยกมือสวัสดี
สวัสดี สวัสดี
สิงคโปร์เขาว่านีฮาวส่วนพี่น้องลาวยังเว้าสำบายดี
นีฮาว นีฮาวสำบายดี
พม่าว่ามิงกะลาบา กูมุสตามาจากฟิลิปปินส์
กูมุสตา
มาเลและบรูไนใช้เหมือนกัน Selamat datang
Selamat
เวียดนามพูดว่า Xin chào กัมพูชาเขาว่า
Xin chào
ជំរាបសួរ อินโดช้าช้าชัวชัว Selamat pagi สวัสดีตอนเช้า Selamat pagi สวัสดีตอนเช้า ตื่นเช้ามาเจอหน้ากัน ทักทายไหว้กันยกมือสวัสดี
สวัสดี สวัสดี
สิงคโปร์เขาว่านีฮาวส่วนพี่น้องลาวยังเว้าสำบายดี
นีฮาว นีฮาวสำบายดี
พม่าว่ามิงกะลาบา กูมุสตามาจากฟิลิปปินส์
กูมุสตา
มาเลและบรูไนใช้เหมือนกัน Selamat datang
Selamat
เวียดนามพูดว่า Xin chào กัมพูชาเขาว่า
Xin chào
ជំរាបសួរ อินโดช้าช้าชัวชัว Selamat pagi สวัสดีตอนเช้า Selamat pagi สวัสดีตอนเช้า
สวัสดีค่ะเด็กๆ หลังจากที่เด็กๆนะคะ ได้ไปชมคลิปวิดีโอกันมาแล้วนะคะ ให้เด็กๆหยิบหนังสือเรื่องราวเกี่ยวกับบุคคลและสถานที่แวดล้อมเด็กขึ้นมาค่ะ แล้วเปิดหนังสือไปที่หน้า 30 นะคะ 30 จะมีเลข 3 กับเลข 0 นะคะ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนเรื่องประเพณีการทักทายนะคะคำชี้แจงเขาบอกว่า สนทนาเกี่ยวกับประเพณีการทักทายของประเทศไทย และประเทศเพื่อนบ้านในอาเซียน แล้วให้นักเรียนนะคะ ระบายสีภาพค่ะ อ่ะ เด็กๆจำได้ไหมคะ อันนี้คือประเทศอะไรคะ ใช่ค่ะ อันนี้คือประเทศไทย อ่ะ แล้วอันนี้ล่ะคะ รูปธงชาติ อันนี้ธงชาติอะไรเอ่ยจำได้ไหมคะ อันนี้นะคะคือรูปธงชาติประเทศมาเลเซียค่ะ ค่ะต่อไปนะคะเราจะมาดูคำทักทายนะคะคำทักทายของประเทศไทยนะคะ ผู้หญิงจะกล่าวคำว่า สวัสดีค่ะ ส่วนผู้ชายจะกล่าวคำว่า สวัสดีครับ มาดูนะคะคำทักทายของประเทศมาเลเซียนะคะ ผู้หญิงกับผู้ชายนะคะ เขาจะกล่าวคำทักทายว่า Selamat datang เด็กๆพูดตามครูหญิงนะคะ Selamat datang อีกรอบนะคะ Selamat datang เก่งมากค่ะเด็กๆ ดูนะคะ ผู้หญิงนะคะ ประเทศไทยคำทักทายของประเทศไทยนะคะ ผู้หญิงกับผู้ชายนะคะ จะยกมือขึ้นพนมนะคะ ไว้ตรงระหว่างอกนะคะ นิ้วทุกนิ้วชิดกันนะคะ แล้วกล่าวคำว่า สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ ส่วนประเทศมาเลเซียนะคะ เขาจะจับมือกันแบบนี้นะคะ แล้วกล่าวคำว่า Selamat datang เมื่อเด็กๆนะคะ ได้เรียนรู้นะคะคำทักทายของประเทศไทย และประเทศเพื่อนบ้านในอาเซียนกันมาแล้วใช่ไหมคะ ให้เด็กๆนะคะระบายสีรูปภาพนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคำกล่าวทักทายของ และคำกล่าวทักทายนะคะ ของประเทศมาเลเซีย เด็กๆอย่าลืมนะคะ ระบายสีรูปภาพให้สวยงามทั้งสองรูปเลยนะคะ เมื่อเด็กๆทำเสร็จแล้วเด็กๆอย่าลืมนะคะ ถ่ายรูปแล้วส่งมาให้ครูหญิงดูด้วยนะคะ วันนี้นะคะครูหญิงก็ขอฝากเด็กๆไว้เท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ